เดี๋ยวครับเด้อ ไปมากล่องหมุนมัดเลยโอ้หายไปถึงนี่ครับผม นายพรานมาจากกาฬสินธุ์นะครับนี่ ภาพไม่ได้ต่อกันในวันนี้ วิธีการใส่เหงื่อนะครับเด้อเบิ่งดีๆน้ำกันเด้อไอ้นายพรานหันหน้ามาเด้อ หันหน้ามาเบิ่งบ่เบิ่งการใส่เหงื่อให้ เขาเจ้าเบิ่งให้พี่น้องทางบ้านเฮาเบิ่งดีๆดู พรานมาจากกาฬสินธุ์นะครับเด้อ นี่ครับการใส่เหงื่อ เขาจะใส่เหงื่อมาได้ นี่สีกออกจังหน่อยตอน ชิ้นใหญ่เขาก็สีกออกครับผม นี่ครับ ใส่เหงื่อใส่แบบคดหรือใส่แบบเกาะแบบใดต้องเบิ่งนะครับผม
กดจักหน่อยครับ
นี่ครับ ทำในพานเด้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแบบนี้ ครับเนี่ย นี่ครับเด้อเนี่ย ลงไปนายพรานจากกาฬสินธุ์นะครับผมนี่ ครับ นี่แหละครับผม เอาอีกแล้ว ทุบอะไรมันก็ไทยอะไรใช่ปะ